สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็เชียงยาพาเลาะทางช่องเด้อครับเด้อ ครับ ก็มีแนวทางครับ จากเลขมีที่มาล่ะครับ เมืองหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็ถือว่ามาดีมาตลอดเนาะครับเนาะ ครับ มางามอยู่ครับ งวดที่แล้วครับ ของเพิ่นก็เข้ามาตลอดเด้อครับเด้อ เลขมีที่มาเมืองหนองคายครับ ครับ เชียงยาก็ได้ไปจับไปบายมาให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เชียงยานำนะครับเด้อ ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ กดติดตามครับ กด Subscribe นำครับ ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทาง เป็นชุดของเลขมีที่มาครับ ครับ ตอนนี้เชียงยาพาเลาะก็เดินทางมาฮอดแล้วครับ ก็สิได้ลงครับ ตัวเลขให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากได้ไปในเมืองในนาพุ้นล่ะครับมา ครับ ครับ จากในเมืองในนาออกมาก็เลยสิได้ลงตัวเลขให้ FC เบิ่งล่ะครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ บัดนี้ครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขของเลขมีที่มาเด้อครับเด้อ เลขมีที่มาครับ เลขมีที่มาเมืองหนองคายล่ะครับ เลขเมืองหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ เลขมีที่มา ครับ เลขมีที่มาครับ หนองคายล่ะครับ เลขมีที่มาเด้อครับเด้อ งวดเพิ่นก็ให้มาหลายงวดแล้วครับ วันที่ 16 ครับ งวดวันที่ 16 เด้อครับเด้อ 16 ตุลาคม 66 เนาะครับเนาะ ครับ เลขมีที่มาครับ ของเพิ่นก็ดีก็เด่นมาตลอดอยู่ครับ เข้ามางามๆ หลายชุดหลายงวดแล้วครับ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับ FC ผู้ใดมัก ผู้ใดมักก็จัดเด้อครับเด้อ ผู้ใดขัดก็ผ่านครับ เสมอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามนำครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เลขมีที่มาเมืองหนองคาย งวดวันที่ 16 ครับ เลขเพิ่นก็ให้บนล่างครับ เลขสามตัวก็มีเนาะครับเนาะ ครับ งามๆ ครับ ก็เพิ่นให้มาก็มีบนครับ บนเนาะครับเนาะ เลขบน บน เพิ่นให้ 6 กับ 0 ครับ วิ่งครับ วิ่งรูดเลยครับเด้อ 6 กับ 0 ครับ จับคู่มาให้ก็หกคู่ล่ะครับ มีหกคู่เนาะครับเนาะ มีหกคู่ครับ จับคู่ เลขจับคู่นะครับเด้อ ครับ 60 06 ครับ 06 06 96 69 มันก็จะออกตัวกลับแหละครับ มีแต่ก็เว้าแตะกลับไหมครับ 90 ครับ เลขมีที่มาเนาะครับ 90 สำหรับบนครับ ก็ 90 ก็มี 70 70 นะครับเด้อครับ 70 13 13 เนาะครับเนาะ ครับ 13 85 ครับ ครับ ต้นกำเนิดเพิ่นก็อยู่เมืองหนองคายพุ่นล่ะครับ เพิ่นเฮ็ดสวนยางอยู่เนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นกรีดยาง กรีดยางอยู่พุ่นล่ะครับ กรีดในเมืองหนองคายพุ่นล่ะครับ ครับ ก็ชุดบนครับ สำหรับชุดบนนี่ครับ ล่าง ล่างครับ ล่างเพิ่นให้ 5 มาตัวเดียวครับ ครับ จับไปเลยครับเด้อ 5 ครับ ตัวเดียวก็มาซ้ำกันครับ เลขของเพิ่น 5 เนาะครับเนาะ ครับ รูด 5 กับ 50 54 ครับ 54 49 49 เนาะครับเนาะ ครับ 49 90 90 65 65 เนาะครับเนาะ 65 แล้วก็ 55 เลขเบิ้ลครับ เลขเบิ้ลเพิ่นงามอยู่ 55 เนาะครับเนาะ มันออก 66 เมื่อกี้นี่ บ่แน่ก็อาจจะออก 55 เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นนะครับเด้อ ครับ ก็เพิ่นก็มีโค้งสุดท้ายครับ ก็รอเบิ่งนะครับเด้อ เพิ่นสิจับมาตัวใดแน่ โค้งสุดท้ายของเพิ่น เม็ดสองเม็ดก็ว่าไปเนาะครับ สำหรับเลขสามตัวของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ก็บนล่างครับ อันนี้ล่างเนาะครับเนาะ ล่างเพิ่นก็ให้วิ่ง 5 ตัวเดียว ครับ สำหรับบนก็ 6 กับ 0 แหละครับ ครับ เพิ่นกลมมาให้ครับ สำหรับตัวรองของเพิ่นก็ 55 แหละครับ 55 เนาะ เป็นตัวรองครับ กลมมาก็ 90 แหละครับ 90 ครับ ครับ มี 90 เนาะครับเนาะ 85 85 ครับ 69 69 เนาะครับเนาะ ครับ 9 ครับ 90 ก็มีข้างบน บนและล่างก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ติดมาคือเก่าครับ บน บนกับ 90 ล่างกับ 90 คือเก่าครับ เอางามๆ ไปเลยครับ สำหรับเลขเพิ่นมาจังซี่เนาะครับเนาะ สูตรของเพิ่น เพิ่นมาจังซี่ครับ เซียนยาก็บ่ได้กล้าตัดออกหรอกครับ เพิ่นเขียนมาจังใดก็จับไปจังซั่นครับ สำหรับเลขสามตัวก็เพิ่นบ่ได้กลมเนาะครับเนาะ ครับ มันเพิ่นบ่ได้เน้นปานใดครับ เลขสามตัวครับ สำหรับเลขมีที่มาเด้อครับเด้อ ครับ งวดประจำวันที่ 16 แล้วครับ งวดประจำวันที่ 16 เนาะครับเนาะ เซียนยาพาเลาะครับ ครับ ฝากกดติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเด้อครับเด้อ ของช่องเซียนยาพาเลาะครับ ไปสู่ไปนำกันครับ แต่ละสำนักของเพิ่นก็ดีมาตลอดนะครับ ครับ งามๆ มาตลอดเนาะครับเนาะ ครับ งวดนี้เพิ่นก็สิว่าแตกสามตัวพุ่นละครับ เลขสามตัวเพิ่นก็งามอยู่ครับ 509 สำหรับเลขสามตัวเด้อครับเด้อ 509 670 505 ครับ 505 นี่ก็งามเนาะครับเนาะ ถืกตาเซียนยาอยู่ครับ ไปให้เนาะครับเนาะ ครับ งามๆ ครับ ทางช่องเซียนยาครับ บน 0 6 กับ 0 ครับ วิ่งบน จับคู่มาก็ 60 69 90 70 13 85 ล่ะครับ 85 เนาะครับเนาะ สำหรับล่าง 5 5 ตัวเดียวครับ ล่างวิ่ง 5 เนาะครับเนาะ จับคู่ให้ 50 54 49 90 ล่ะครับ 90 ก็ติดมาคือเก่าครับ 90 มันกลมให้เลยครับ สำหรับล่างเพิ่นก็มั่นใจเนาะครับเนาะ บนก็มีสิทธิ์เป็นตัวรองของเพิ่นก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ครับ ก็ 6 65 แต่ว่า 55 นี่เป็นตัวรองของเพิ่นครับ ครับ สำหรับเลขชุดของเลขมีที่มาครับ คำว่าดับว่ามืดบ่มีครับ แจ้งตลอดครับ งามครับ จับเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับเลข ผู้ใดมักก็จั่งจัด ผู้ใดขัดก็จั่งผ่านครับ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ ครับ หาไว้ครับ ลอตเตอรี่ครับ หน้าหลังก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ เลขหน้าเลขหลังครับ เลขทับสามตัวครับ ก็มีสิทธิ์ครับ ก็รางวัลก็ดีคือกันครับ เลขหน้าเลขหลังน้อยๆ แต่ว่าเฮาจับถืกก็โอเคเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเด้อ ครับ เชียงยาก็ขอฝากช่องเชียงยาพาเลาะไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดของเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิได้มีกำลังใจสู้ต่อไปเนาะครับเนาะ ครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้เชียงยาพาเลาะก็ขอสวัสดีพี่น้องครับ